โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า อันตรายแต่ป้องกันได้ โดยการหมั่นล้างมือด้วยน้ำสะอาด สบู่ แอลกอฮอล์ หรือเจลล้างมือ ปิดปากและจมูก เวลาไอหรือจาม ด้วยกระดาษทิชชู่ หลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่มีอาการของโรคทางเดินหายใจ และหมั่นสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่เสมอ ไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น ไม่สัมผัสหรืออยู่ใกล้กับสัตว์ที่ป่วยหรือตาย ปรุงอาหารให้สุกด้วยความร้อน หากมีข้อสงสัย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สาธารณสุขใกล้บ้านท่าน หรือโทรสายด่วน หนึ่งสี่สองสอง กรมควบคุมโรคตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าลืมนะครับ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า อันตรายแต่ป้องกันได้ ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ กระทรวงวัฒนธรรม
เพราะว่าโควิดมันติดกันง่าย
ฟังทางนี้หน่อย ปลูกอ้อยก็ร่ำรวยได้ ด้วยวิธีการง่ายๆ ร่วมโครงการอ้อยยั่งยืน ตัดอ้อยสด ส่งเราสิบตันหนึ่งหมื่นสองปีชีวิตพลิกฟื้นตันละหนึ่งพันการันตี รวยอย่างยั่งยืน รักษาสิ่งแวดล้อม ไม่ต้องคอยปลูกซ่อมไว้ต่อได้เกินสิบปี อ้อยต่อคือกำไรไปเสริมเทคโนโลยี ให้ชาวไร่มีศักดิ์ศรีที่อาอากรุ๊ปกล้ารับประกัน มาส่งอ้อยกับเราที่อาอากรุ๊ปน้ำตาลสระบุรี โรงงานชั้นดีที่วังม่วงและสะโบดไทยอุตสาหกรรมบึงสามพันกาญจนบุรี ทั้งสี่แห่งเรานี้การันตีตันละหนึ่งพันฟังทางนี้ก่อนเกษตรกรร่ำรวยได้ แค่คิดใหม่ทำใหม่อย่าไปเผาไร่อ้อยอย่างนั้น อ้อยจะไม่โตแมลงดีดีสูญพันธุ์ส่งผลลดมูลค่าขายให้โรงงานไม่ได้ราคา มาส่งอ้อยกับเราที่อาอากรุ๊ปน้ำตาลสระบุรี โรงงานชั้นดีที่วังม่วงและสะโบดไทยอุตสาหกรรมบึงสามพันกาญจนบุรีทั้งสี่แห่งเรานี้การันตีตันละหนึ่งพันมาส่งอ้อยกับเราที่อาอากรุ๊ปน้ำตาลสระบุรี โรงงานชั้นดีที่วังม่วงและสะโบดไทยอุตสาหกรรมบึงสามพันกาญจนบุรีทั้งสี่แห่งเรานี้การันตีตันละหนึ่งพัน รวยทั่วทั่วหน้ากัน สวรรค์ของชาวไร่อ้อย ที่อาอากรุ๊ปเฝ้าคอยอ้อยสดยั่งยืนรวยอย่างยั่งยืนอ้อยสดยั่งยืนรวยอย่างยั่งยืนอ้อยสดยั่งยืนรวยอย่างยั่งยืน
คุณกำลังฟังวิทยุชุมชนคนทำอ้อย เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า เมกะเฮิรตซ์ สารพันบันเทิงเพื่อชุมชนและเกษตรกรไทยโดยความร่วมมือจากสมาคมชาวไร่อ้อยเขื่อนป่าสักสระบุรีและบริษัทน้ำตาลสระบุรีจำกัดโทรศัพท์ ศูนย์ สาม หก เจ็ด สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า
ขอมอบดอกไม้สักในสวน มีเพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหนจะใกล้จะไกล จนสุดขอบฟ้า มอบความหวังดังดอกไม้ ส สวย เป็นกำลังใจ ให้คุณเป็นกำลังใจ ให้เธอเป็นสิ่งเสมอให้มา ดวงตะวันทอแสง มิถอย